สวัสดีครับ นี่คือ AnandShow นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ไอ ที นะครับ ก็จะเป็นในด้านของ Network Network เราใช้ในองค์กร ก็จะใช้ หลักๆก็จะมี Switch แล้วก็ ถ้าเป็นองค์กรเล็กๆ ก็อาจจะไม่ได้ใช้ Switch อาจจะใช้เป็น Router หรือ Mikrotik นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับว่า Switch มันทำงานยังไง แล้วมันทำงานแตกต่างจาก Router ยังไงนะครับ วันนี้จะมีตัวอย่างให้มาดูนะครับว่า มีไซส์ไหนบ้าง หรือ เอ่อ การทำงาน ยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายใน ใน อี พี นี้นะครับ ก็ ผมจะมาเล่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 าถึง Switch กับ Router นะครับ ว่ามันทำงานแตกต่างกันยังไง Switch จะ มีสมองนะครับ ส่วน Router จะไม่มีสมอง เอ๊ะ เราจะเปรียบเทียบกันยังไงดี ก็คือ Router Router เวลามัน จะติดต่อหาอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็คือคอมอีกเครื่องหนึ่งสมมุติว่ามีคอมสองเครื่องนะครับ มีอ่ะสมมุติว่าเอาอย่างนี้เอามาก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 กว่าแล้วกัน เอาสักคอมสี่เครื่องแล้วกันนะครับ มีคอมสี่เครื่อง แล้วเรามาต่อกับ Router จาก Router จะมีคอมสี่เครื่องที่ต่อ กับ Router อีกทีนึงนะครับ ทีนี้ เวลา ไอ้เครื่องเครื่องคอมที่หนึ่งนะครับ เครื่องคอมที่หนึ่งจะถามหา ไม่ใช่ดีกว่า จะส่ง ข้อความไปยัง คอมสอง มันก็จะ ต้องผ่าน Router ก่อน ถูกไหมครับ ก็คือ อย่างแบบนี้ อันนี้คือ Router ทั่วไปนะครับ Router บ้านนะครับ นี่คือ Router บ้านนะครับอ่า ตัวนี้เป็นยี่ห้อ ที พี Link ก็ จะมีพอร์ตอยู่สี่พอร์ต แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น WAN นะครับ ส่วน WAN คืออะไร อันนี้เดี๋ยวไป search ดูใน Google อีกทีนึงนะ ไปหาข้อมูลเอานะครับว่า WAN คืออะไร ก็ หลักๆก็จะมี สี่พอร์ต ก็คือต่อได้แค่สามเครื่องนะครับ คอมสามเครื่อง เพราะว่าอีกแลนหนึ่งก็จะเป็น LAN in นะครับ ก็คือเป็นอินเทอร์เน็ตเข้า แล้วก็จ่ายออกไปอีกสามพอร์ตนะครับ ทีนี้การทำงานของมันแตกต่างกับสวิตช์ยังไงนะครับ ก็ Router จะ ทำงาน ถ้ามีคอมหนึ่งจะส่งข้อความไปหาคอมสอง ไอคอมสามกับคอมสี่มันก็ได้รับนะครับ คือมันจะส่งออกไปหมดเลย มันจะส่งออกไปหมดเลย มันจะไม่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 สนใจว่า จะติดต่อหาเครื่องไหน ความหมายของผมก็คือ เมื่อคอมหนึ่งส่งไปหาคอมสองคอมสามแบบคอมสี่มันก็ได้ข้อความเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าเวลาเรา ping นะครับ เวลาเรา ping ไปหาคอมสองคอมสามกับคอมสี่ก็ได้รับเช่นกันนะครับ มันจะจ่ายออกไปทั้งหมด ส่วน Switch มันจะทำงาน ดีกว่า Router มากมากเลยแหละ Switch ก็คือตัวตัวนี้นะครับ หนักนิดนึง นี่คือ Switch นะครับ จะมีอยู่หลายพอร์ตเลย ตัวนี้ก็จะเป็น Switch สี่สิบหก พอร์ตนะครับ อ้ออ้อสี่สิบแปด พอร์ตนะครับ สี่สิบแปด พอร์ต Switch นะครับ นี่คือ Switch ที่ใช้ในองค์กรใหญ่ๆหน่อย ก็จะเจอแบบนี้นะครับ ไอตัวนี้ เวลา ping หาคอมสอง สมมติว่าคอมหนึ่งจะ ping หาคอมสองนะครับ มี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 ต่อสิบเครื่องก็ช่างนะครับ ตัวนี้มันจะส่งไปถามก่อนว่า เอ๊ะ บนสวิตช์เนี่ย จะติดต่อหา ไอ พี อีกคอมสองเนี่ย มันมีอยู่ในอยู่ในสวิตช์นี้ไหม ถ้า สวิตช์นี้มันเจอ มันก็จะส่งออกไปเครื่องเดียวนะครับ ก็คือเจาะจงไปที่เครื่องนั้นเลย แต่ กรณีของ Router นะครับ Router มันจะไม่ทำงานเหมือนสวิตช์นะครับ มันจะส่งออกไปทั้งหมด เมื่อ มันได้ข้อความเมื่อมันเจอคอมสอง มันก็จะ ส่ง กลับคืนมา หา Router Router ก็ บอกว่า เออ คอมสองอยู่นี่นะ เจอแล้ว ประมาณนี้ ส่วนการเสี่ยงที่จะโดนแฮ็กไหม Router เสี่ยงกว่านะครับ การการโดนแฮ็กหรือการจู่โจมข้อมูลนะครับ ก็ เป็นการ จู่โจมได้ดีเลยแหละ ซึ่งแตกต่างกับ Switch นะครับอันนี้จะเป็นตัว manage นะครับ ก็เวลา มันเจอ ว่าไอ้คอมสองเนี่ยมันอยู่ที่ไหน มันก็จะประมวลผลก่อน ประมวลผลก่อนว่า เอ๊ะไอ้คอมสองคอมสองนี่มันมีตัวตนอยู่จริงไหม ถ้ามีมันก็จะออกไป แค่เครื่องนั้น มันจะไม่ออกไปเครื่องที่เหลือนะครับ ข้อการการทำงานของมันดีตรงนี้นะครับ ซึ่งมัน manage ได้ เวลามีปัญหาเรื่องระบบ network อะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถหาต้นตอได้ว่า ทำไมเครื่องนี้มันไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือ ที่ไหนมัน มันมันไปทำให้ อ่า Network ตรงนั้นรวนนะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้ง่ายสำหรับ Switch นะครับ แต่ Router จะหาได้ยาก เพราะว่าเวลามันส่งไปมันส่งทีเดียวหมดเลย แล้วก็พอมันเจอปุ๊บมันก็จะตอบกลับมา ตอบกลับมาหมดเลยหมดเหมือนกัน แต่มันก็จะบอกว่า เออ ไอ ไอ พี เนี่ยมันมีอยู่นะ อะไรประมาณนี้ ส่วน Switch นะครับ มันจะไม่ส่งออกไปทั้งหมดนะครับ มันจะประมวลผลในนี้ก่อน แล้วถ้ามันเจอ มันก็จะออกไปแค่เครื่องเดียว อันนี้คือความปลอดภัยก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับ Switch ตัวนี้นะครับ นี่คือการทำงานที่แตกต่างกันเราระหว่าง Router กับ Switch ทีนี้ตัว Manage มันก็มีหลายหลายหลายแบบนะครับ หลายแบบเลยในด้านของ Switch ที่ผมเอามาให้ดูนั้นจะ Manage ในในอีกแบบหนึ่งส่วนถ้าใครเคยออยู่ในสาย ไอ ที นะ ก็จะรู้จัก Mikrotik Mikrotik ก็จะมีการ setting ที่ไม่เหมือน Switch นะครับ ไม่เหมือน Switch ทั่วไป Mikrotik นี่ค่อนข้างยากครับสำหรับคนที่เรียนรู้ใหม่ก็เดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ Mikrotik นี่คืออ่า Switch ห้า port นะครับ ก็การทำงานตัวนี้ก็จะไม่อ่าไม่แตกต่างกับ Switch มากนะครับ แต่ว่าอ่าตัวแพลตฟอร์มของมัน จะจะ setting ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่ามันมีการ setting หลายหลายอย่างไอ้ตัวนี้ก็ต้องไปศึกษาเอาอีกทีนึงนะครับอ่า Switch แต่ละ Switch มันก็ทำงานไม่เหมือนกันเนาะก็อย่าง Mikrotik อย่างนี้ก็ค่อนข้างนิยมใช้กัน เพราะว่าความปลอดภัยมันก็ค่อนข้างสูงอ่าป้องกันการแฮ็กหรือว่าเราสามารถอ่าป้องกันพอร์ตพวกนี้ได้ Switch ก็ป้องกันได้นะครับ Switch ก็เวลาเราอยากกำหนดว่าเออพอร์ตเนี้ยเราไม่อยากให้เปิดใช้งานนะเราก็สามารถปิดพอร์ตนี้ได้เลยอ่าอยากอยากเปิดแค่สองพอร์ตนี้ เราก็สามารถที่จะกำหนดได้อ่าแตกต่างกับ Router นะครับ Router Router ไม่ Router ทั่วไปส่วนส่วนใหญ่จะไม่ค่อย manage นะครับ อย่าง Router บ้านอะไรอย่างนี้จะไม่มีการอ่าไม่ไม่ค่อยมีแบบ manage ผมแนะนำว่าถ้าถ้าจะซื้อ Switch หรืออ่าตัวถ้าบ้านไหนมีคอมหลายเครื่องหรือว่ามีเปิดเป็นบริษัทเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผมแนะนำให้ใช้เป็น Switch ดีกว่า หรือ Mikrotik ก็ได้แบบ manage นะครับ ซึ่งมันก็สามารถที่จะปกป้องข้อมูลทางไซเบอร์ด้วย ดีกว่า Router เยอะ อันนี้การันตีได้ครับ ส่วนวันนี้เราเอามาเอาความรู้มาให้คร่าวๆนะครับ ก็อย่างถ้าใครอยากลองเล่นดูสามารถดาวน์โหลด Packet Tracer นะครับ Packet Tracer มันก็เป็นของ Cisco นะครับ ก็สามารถไปเรียนรู้เรื่อง Network ตรงนั้นได้ สามารถออกแบบหรือสามารถแบบ manage หรือการแบ่ง วี แลน นู่นนี่นั่น ก็มีให้หมดเลยในโปรแกรม Cisco Packet Tracer นะครับ สามารถไปหาดาวน์โหลดกันได้นะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครสนใจหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง AnandShow ให้หน่อยนะครับผมขอขอบคุณครับ